สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาร้านลับร้านหนึ่งนะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเดินงาน Bangkok Design Week ที่แถวไปรษณีย์กลางแล้วก็ตลาดน้อยแล้วทุกคน มันจะมีร้านลับร้านหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำนะทุกคน มันจะแทรกตัวอยู่ในตลาดน้อย ร้านนี้ชื่อว่าบ้านริมน้ำร้านนี้ก็คือสวยมากทุกคนก็คือเข้ามาเนี่ย คือเหมือนเป็นร้านลับของฝรั่งอะทุกคน ทั้งร้านก็คือฝรั่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือแบบ อืมเข้ามาแล้วบรรยากาศดีมาก แล้วก็ดูสิ มีมังกรมังกรนะมีคนเล่นนักร้องด้วยนะทุกคน แล้วดูดีทุกคนก็คือแบบมีมังกรอยู่บนหัวเลยจ้า นี่ เดินไปที่อันนี้ก็จะพาเดินไปรอบๆนะทุกคนก็ เออเป็นที่นั่งที่นงที่นั่งแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเป็นบ้านเรือนไม้นะทุกคนแล้วก็เนี่ย ผู้คนก็นั่งกินนู่นนั่นนี่กัน คือบรรยากาศดีมากๆ เนี่ยเราจะพาให้ดูบรรยากาศนะทุกคนนี่ ก็แบบนั่งกันริมน้ำแล้วก็มีเอกเขนกมีเบาะมีหมอนอย่างนี้เลยนะ ก็คือแบบบรรยากาศดีสุดๆ ทุกคนมีขันตรงขันโตกอย่างเงี้ยเลิศมากเราชอบที่นี่มากดูสินี่คือริมน้ำแบบนี้นะตอนเย็นๆนี่คือเลิศคือนึกไม่ออกเลยว่าถ้าตอนปีใหม่เนี่ย ที่เขาจุดพลุตรงไอคอนสยามตรงนั้นนะเห็นไหมโอ้มันจะสวยมากเลยนะร้านนี้ โอ้โห นั่งกันชิลๆเลยทุกคน เลิศมาก นี่เลยจ้ะต้อนรับปีมังกร คือใครจะมาต้อนรับปีมังกรต้องมาที่นี่เลย เพราะว่ามีมังกรจริง ๆ เลยจ้า มังกรที่เขาเชิดกันนะทุกคน ก็คือยาวคดเคี้ยวกันทั้งหลังคาเลยจ้า นี่แล้วมาเบิ่มอยู่บนหัวนักร้องนี่ ก็คือแบบโอ้แต่ง decorate อะไรถึงอะไรขนาดนี้แล้วทุกคน ก็คือร้านนี้มีความแบบกลิ่นอายความเป็นแบบ local เนาะ แล้วมีความแบบกลิ่นความเป็นแบบเอ่อการตกแต่งของชนชาติจีน แล้วก็มีความ antique อย่างเงี้ย คือมันถึงมากค่ะ แล้วก็การให้ทรงให้แสงอะไรก็คือดีมากนะทุกคน อันนี้คือทางไปห้องน้ำแล้วมันก็จะมีเหมือนกับห้องห้องหนึ่งที่เหมือนเป็นห้องเอ่อไว้สำหรับจัดที่เหมือนกับปิดได้นะประมาณยี่สิบสามสิบคนอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยก็มีอีกที่หนึ่งแต่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้เปิดนะทุกคน แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็นั่งกันริมน้ำนี่แหละ ก็คือมันดีมากลมเย็นมาก แล้วก็แบบทุกคนคือแทบจะนอนอ่ะเพราะมันสบายมากนะทุกคน ที่มันเบลอๆนี่ไม่ใช่ร้านเราเซ็นเซอร์อยู่ ก็คือบอกเลยว่าร้านลับที่แบบไม่อยากบอกเยอะเดี๋ยวคนมาเยอะ เก็บไว้เป็นร้านลับต่อไปดีละ